สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเสียบทุเรียนกันนะครับ ในขวดน้ำนี่ก็คือ ยอดของทุเรียนที่เราจะเอามาเสียบกันวันนี้นะครับ ในขวดนี้ก็มียอดของหมอนทองแล้วก็ยอดของพันหลินลับแลนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบต้นนี้กันก่อนเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ซื้อมาปลูกนะครับ ต้นกล้าของพันธุ์พื้นบ้านหรือว่าพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เดี๋ยวจะเสียบตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อนนะครับ ถ้าเสียบแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นยอดของพันหมอนทองนะครับ ที่เอามาเสียบ เดี๋ยวเราไปดูยอดที่เราเสียบทิ้งไว้บ้างนะครับ ดูว่าจะติดหรือเปล่า ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตายอดเริ่มแตกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เขียวๆนี่นะครับ ยอดนี้ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมอนทองเป็นหลักนะครับ นี่นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ ติดแล้วนะครับ ตำแหน่งเสียบก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยอดเขาแทงมาอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้มีดกรีดช่วยเขานะครับ นี่นะครับ เราจะใช้มีดกรีดช่วยเขานะครับ เดี๋ยวยอดที่แตกออกมา เดี๋ยวเขาก็จะแทงออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ เราจะเปิดทีเดียวเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในผ้าเทปเป็นเวลานานนะครับ อากาศข้างในกับอากาศข้างนอกไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เคยเปิดทีเดียวทั้งหมด ปรากฏว่า ยอดน็อกอากาศตายนะครับ เราต้องปรับสภาพอากาศ ให้เขาก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กิ่งพวกนี้เราต้องเหลือไว้บ้างนะครับไม่ตัดออกหมดนะครับ ไว้เป็นกิ่งพี่เลี้ยงนะครับ ไว้สังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารนะครับ รอจนยอดนี้ แทงออกมาแล้วก็เป็นใบแก่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะครับ เราก็จะเหลือไว้เพียงบางส่วนนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันบ้างนะครับ ชุดนี้นี่ปลูกพร้อมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เสียบวันเดียวกันหมดเลยนะฮะ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับต้นนี้ ติดแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นยอดกันไหมครับ ด้านบนแห้งนะครับแต่ก็ไม่ตายนะครับเพราะว่า ตายอดตรงนี้นะครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ใช้วิธีเดียวกับต้นเมื่อกี้นะครับก็คือ เราต้องใช้มีดกรีดเปิดยอดก่อนนะครับ เราจะไม่เปิดทีเดียวออกหมดนะครับ ตรงนี้ก็ มียอดโผล่ออกมาเหมือนกันนะครับ โผล่ออกมาตรงที่มดกัดผ้าเทปตรงนี้นะครับ พอดียอดนี้น่าจะติดก่อนที่มดจะมากัดนะครับเพราะว่า โดยทั่วไปถ้ามดกัดนี่อากาศเข้าไป ยอดข้างในจะไม่ติดนะครับ แสดงว่ายอดนี้ติดก่อนที่มดจะมากัดนะครับ ดอยค่อนข้างที่จะชันนะครับ เดินก็ต้องระมัดระวังนะครับ เสียบไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับส่วนนี้ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับ นี่นะครับค่อนข้างชันนะครับ เดินเราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ อ่าต้นนี้ยังไม่ได้เสียบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบต้นนี้กันนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้ผมใช้ ยอดของหลินลับแลเสียบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกันต่อนะครับ ต้นนี้ก็เสียบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะติดหรือเปล่า ติดแล้วนะครับนี่นะครับยอดนะครับ ยอดเริ่มเดินเริ่มแทงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบเดิมนะครับก็คือเอามีดกรีดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ยอดเขาแทงออกมานะครับ นี่นะครับได้ทำการกรีดแล้วนะครับ ตัดปลายออกหน่อยนึงเพื่อกระตุ้นยอดที่เรากรีดไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะครับว่าติดหรือเปล่า หญ้าค่อนข้างรกแล้วนะครับ ต้นนี้ ต้องรอลุ้นนะครับ เพราะว่าไม่มียอดแตกออกมาได้เลยนะครับ แต่ว่าก้านตรงนี้ยังเขียวอยู่ ส่วนปลายก็ เริ่มดำนะครับ ยังติดอยู่นะครับ แต่ต้นนี้ต้องรอลุ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่มี ยอดแตกออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางกล้องก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินเลียบดอยไปดูต้นอื่นๆต่อไปนะครับ เพราะว่า ถ่ายไปแล้วเดินไปมันอันตรายนะครับ